สารบัญหน้า
Good morning student.
Good morning, teacher.
วันนี้คุณครูสอนสารบัญหน้าที่เท่าไหร่คะ
22
22 ไหนดูสารบัญจากตรงไหนคะ คำว่าสารบัญก็คือ หน้าของหนังสือเล่มๆนั้นนะคะ เริ่มเลยค่ะ สารบัญหน้าที่ 22
กออางอกางกออางอกางกางเอกกางกออางอกางกางถูกางกออางอกางกางตีกางกออางอกางกางจัตวากาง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  บออาโนบานบออาโนบานบานเอกบานบออาโนบานบานถูบานบออาโนบานบานตีบานบออาโนบานบานจัตวา บานบานบ้านบานบาน
คุณครูไม่ได้ยินเสียงใคร คนนั้นก็ไม่ต้องเล่นตามมุมนะคะ ตามข้อตกลงกันไว้ นะ ถ้าได้ยินเสียงอ่าน คุณครูก็จะอนุญาตให้เล่นนะ คุณครูฟังอยู่นะ เสียงลูกศิษย์คุณครูทุกคนคุณครูจำได้ ใครอ่านใครไม่อ่าน บออานอบานใหม่
บออาโนบานบออาโนบานบานเอกบานบออาโนบานบานถูบานบออาโนบานบานตีบานบออาโนบานบานจัตวาบานบานบานบ้านบานบาน
เก่งมากค่ะ ต่อไปเลย
จออามอจามจออามอจามจามเอกจามจออามอจามจามถูจามจออามอจามจามตีจามจออามอจามจามจัตวาจาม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  ตออายอตายตออายอตายตายเอกตายตออายอตายตายถูตายตออายอตายตายตีตายตออายอตายตายจัตวาตาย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 ดออาวดาวดออาวดาวดาวเอกดาวดออาวดาวดาวถูดาวดออาวดาวดาวตีดาวดออาวดาวดาวจัตวาดาว ดาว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 
ต่อไปสารบัญหน้าที่เท่าไหร่คะ ดูซิสารบัญหน้าที่เท่าไหร่ลูก
23
20เท่าไหร่คะ
23
23มีเลขอะไรบ้าง
2กับ3
2กับ3คือ23เลขไทยหรืออาราบิกคะ
ไทย
สารบัญจะเป็นเลขไทยก็ได้อาราบิกก็ได้แล้วแต่หนังสือที่เราอ่าน แต่วันนี้เราอ่านหนังสือภาษาไทยเราก็เป็นเลขไทยนะคะต่อไปเริ่มเลย
ชอ
ชออา
ชออาโม ชาชออาโมชา ช้างเอกช่างชออาโมช้างช้างโมช้างช้างช่างช้าง
ช่าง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 ก็คือช่างช่างไม้ช่างปูน ช่างซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไป
รอ อางอลางรอ อางอลางลางเอกล่างรอ อางอลางลางโทล้าง ลางล่างล้าง
เก่งมากล้างอะไรล้างอะไร
ล้างมือ
ล้างมือล้างอะไรได้อีกคะ
ล้างจาน
ล้างจานล้างอะไรได้อีกคะ
ล้างหน้า
ล้างหน้าล้างอะไรได้อีกคะ
ล้างตัว
ล้างตัวล้างอะไรได้อีกคะ
ปาก
ล้างปากล้างอะไรได้อีกคะ
แขน
ล้างแขนล้างอะไรดีคะ
ล้างขา
ล้างขาล้างอะไรดีคะ
เท้า
ล้างเท้าล้างอะไรดีคะ
ตัว
ล้างตัวไปแล้วค่ะล้างอะไรอีก
ล้างหน้า
ล้างคอล้างอะไรดีอีก
ล้างเท้า
ล้างอะไรนะ
ล้างนิ้ว
ล้างเงี้ยวล้างเงี้ยวเป็น
ล้างนิ้วล้าง
อ๋อล้างนิ้วโอเคต่อไปล้างอะไรอีกคะ มีอีกไหม
ไม่มีแล้วล้างแก้วล้างแก้ว
ล้างแก้ว
ล้างแก้ว
ล้างอะไรดีอีก
สระผมฟัน
ล้างอะไร
ล้าง ล้างผม
ล้างผม
ล้างหน้า
เขาเรียกว่าสระนะถ้าสมมติเป็นผมตรงในว่าสระล้างหน้าใช่
สระผม
ล้างก้นป่ะ มีใครไม่ล้างก้นบ้างไหม
ผมล้าง
มีกันชัยแน่ๆเลยได้กินตุยตุย
ผมล้าง
<laughs> มาวินขับมาวินขับมาวินล้างก้นหรือเปล่ามาวินนี่ล้างก้นหรือเปล่า
ไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างมันไม่ล้าง
มาวินต้องไม่ฮึกกับคุณครูนะต้องพูดคำว่าอะไรคะ
ครับ
ต่อไปเริ่มใหม่เลยค่ะถึงไหนแล้วคะลูก
เจออันนี้แล้ว
เริ่มเลย1 2 3
รออารอลายรออารอลายลายเอกลาย
ลายเอกร่ายลูกร่ายรำไงร่ายรำ
ลาย
เอาใหม่รออายอลายใหม่
รออารอลายรออายอลายลายเอกลายรออายอลายลายโทลาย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 
ร่ายรำรายชื่อเด็กๆรายอะไรรายการแสดง ร่ายรำเห็นไหมแต่ละคำมันก็มีความหมายใช่ไหมคะร่ายรำร่ายรำมวยไทย ร้ายคุณครูใจร้ายใช่เปล่า
ใช่
ใช่ค่ะแหมรีบตอบเลยนะใช่เหรอใครเป็นผู้ร้ายใช่ไหมโจรเป็นผู้ร้ายใช่ไหมคะ ใครอยากจะเป็นโจรใครเรียนไปแล้วอยากเป็นโจรมีไหม
ผมเป็นตำรวจ
ใครอยาก
ตำรวจ
เป็นตำรวจเป็นตำรวจ น้องหวานเป็นอะไรลูก
โจร
เป็นคุณหมอ เป็นอะไรคะ เป็นนักร้องเพลง
เป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอฟ้าเป็นอะไรคะ เป็นคุณหมอนิดาเป็นอะไรคะ เป็นหมอมาวินเป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูก
หมอเต็มเลยพยาบาล
เป็นพยาบาล <laughs> เป็นบุรุษพยาบาลโอเคต่อไปอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายเร็วๆเดี๋ยวจะไปเล่นตามมุมแล้วลูกอ้าว1 2 3
ว อาย วายว อาย วาย วายเอกวายว อ อาย วายโทวาย วายวายวาย
ตามองไปที่หนังสือด้วยคุณกัญชัยคุณกัญชัยพระเอกหนัง ต่อไป คำว่า y นี่คือ y อะไร
วายน้
y y อ่ะ y ก่อน y อะไร
ำวายน้ำ
ตลาดนัดวายแล้ว หัวใจวายเฉียบพลันเคยได้ยินไหมหัวใจวายเฉียบพลันไตวายใช่ไหม เคยได้ยินไหมคะคำพวกนี้ไม่ค่อยได้ยินหรอกมันคือวายคำที่หายสาบสูญหรืออะไรเงี้ยตายอย่างเงี้ยได้นะคะต่อไป ว i ย y y เอก y y ในที่นี้คือว่ายอะไร ว่ายน้ำแต่ถ้าเป็นไหว้พระไหว้พระนี่คือสระไอไม้มาลายหอหีบวอแหวนไม่โทคำว่าไหว้คนละอย่างนะไหว้ไหว้กับไหว้คนละอย่างเนี่ยออกเสียงไหว้สิ
ว่าย
ไหว้ ไหว้นี่คือยกมือไหว้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นไหว้ไหว้ในที่นี้คืออะไร
ไหว้พระ
ว่ายน้ำไหว้วออายวายวายเอก ไหว้คือไหว้อะไรคะ
ว่าย
ว่ายน้ำอ่ะวออายวายวายโทไว้
ว่ายกินกบ
ไว้ก็คืออุทานไงไว้อะไรนะ
กินกบ
ไว้กินกบ ไว้กันชัยทำไมตัวดำจัง <laughs> อย่างนี้ได้ไหม
ได้
ไว้ทำไมกันชัยวิ่งหกกระล้มอีกแล้ว เพราะอะไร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 ถึงหกกระล้ม
วิ่ง
วิ่งนะคะคุณครูสอนให้วิ่งไหม
วิ่ง
ไม่ได้สอนให้วิ่งนะสอนให้รู้จักป้องกันตัวเองนะ จบแล้วสำหรับวันนี้กี่หน้าคะวันนี้
สอง
สองหน้าให้ไปทำเป็นการบ้านมาพรุ่งนี้มาอ่านให้คุณครูฟังทีละคนนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อย